ข่อยได้ย้ายไปอยู่พูนไปอยู่นุศาสตร์
โอ้
ก็ย่านผู้เจ้านำข่อย
โอ้โอ้กันถึงนี่ปู่สิย้ายวัดนี้เลยบ่เดี๋ยว สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามต่อปู่ซองบนครับ เอฟ ซี ผมงวดที่แล้วงวดก่อนนะครับเนาะหาสองเข่าเต็มเต็มครับ งวดที่แล้วมาบ่เจอปู่ไปประชุมครับ เอฟ ซี ผมเพราะว่าต้องมาครั้งเดียวนะครับเนาะบ่มีเบอร์โทรเพิ่นก็เลยบ่ได้นัดกับเพิ่นไว้ครับ เอฟ ซี ผมมางวดนี้มาตามปู่ซองบนอีกครับ เอฟ ซี กับผมเพิ่นสีได้ไลฟ์เพิ่นสีได้ตัวใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับเลขปู่ซองบนบนอย่างเดียวครับ เอฟ ซี ครับผมก่อนสิเข้าไปชมคลิปของปู่ซองบน เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมตามแนวทางของปู่ซองบนนะครับเนาะไปฟังปู่สีเบาสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับอืม
เลขบ่งามไหม
โอ้ครับผม
แต่บ่งามก็ออกได้
ครับมันมันเลขบางงามเนี่ยมันออกดีปู่
นั่นเลขเลข
ครับ
เลขบ้าบ้าบอๆนะ
ครับผมอืม
แต่แต่ว่างวดนี้ให้วิ่งให้วิ่งสี่เรื่องวดนี้
โอ้ครับผมนะ
โอ้ อ่ะ
ครับครับผมการนมัสการครับปู่ครับ
อ่าเจริญพร
ผม
ครับผม
มีความสุขความเจริญ
มาตามปู่ซองบนนะครับ เอฟ ซี ครับผมอ่างวดที่มางวดนั้นได้เม็ดเดียวอืม
มันบอกหกสาม
อ่า
เดี๋ยว
หาสองงวดนั้นน่ะ
บ่หกสามหกสามเดี๋ยวข่อยให้มึง
โอ้ตี
อืม
โอ้
ครับผม
อืมลืมเนาะอืม
สามหกสามมันก็จะว่าให้วิ่งสามสามมาแท้หลักข้างบน
ครับ เออ ครับผม โอ้มันก็มาสามห้าสองบ่อืม
แมนมันมาสามห้าสอง
ครับผมห่วย
งวดนี้ให้วิ่งสี่
โอ้ครับ
ตัวเดียวบนเด้
บนวิ่งสี่เม็ดเดียว
อืมจะเลขเลขจับจับได้แล้วมันได้
อ่ะ
เจ็ดหนึ่งสี่
โอ้
เออ
อืม
เดี๋ยวมันจะกลับกันเด้
อ่ะ
มันจะกลับกันมันอาจจะมาเจ็ดหนึ่งก็ได้สี่หนึ่งก็ได้
อืม
มันจะบ่ตรงนะ
อ่ะ
เลขเลขคำนวณ
ครับ
จะวิ่งกับวิ่งสี่มันจะมาบ่
อืม
แต่ก็มักมักสี่เก้าเก้าสี่พุ่นแล้ว
อืม
อ่ะส่วนตัว
ส่วนตัวสิซื้อไปอยู่บ่ว่าส่วนตัวซื้อไว้แท้แล้ว
ครับ เออ
เอาสำหรับปู่ซองบนพี่น้องเนาะ
ครับ
งวดที่สามอ่างวด
ที่สอง
งวดที่ผ่านมาอ่าให้วิ่งสาม
วิ่งสามวันนี้ให้วิ่งสี่
อ่าบ่มีสามว่าแต่ไหนกับปู่
น้องวิ่งสามมากินเขาไง
บ่ให้กินเขา
โอ
อืม
บ่สาร้เขาเลย
บ่
เอางวดนี้เหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้อง
อืม
วิ่ง
ครับ
อ่า
สามวิ่งสี่
วิ่งสี่ได้พี่น้องเด้อ
อืมวิ่งสี่บนเนี่ย
บนอย่างเดียว
อืมให้หางเดียวให้เจ็ดหนึ่งสี่
โอ้
ตัวเดียวแต่ว่ากลับอยู่ในหันแล้วจะไปจะไปซื้อหมองเงิน
ครับ
อ่ะ
ซื้อเจ็ดสี่สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแบบนั้น
อื
กลับอยู่นี่นี่
อืม
ม
มาคือมาเลยครับมันเข่าเข่าสามตัวบ่เข่าสามตัวก็ เข่าแค่สองตัว
ครับผม
อืมครับผม
อ่าแต่ว่าเน้นบนอย่างเดียว
สองตัว แม่น
พี่น้องเอ้ย
เน้นบน เรียกล่างบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เข่าเสีย
บ่เห็ดบ่ทำบ่คุ้มค่า
บ่มันบ่เข่า
โอ้สูตรของปูนี่สูตรบนอย่างเดียว
แม่น
อืม
ปู่ซองบนเด้อพี่น้องเด้อสายา
ครับ
เนาะ วันนี้ก็คือเขาเสร็จเคย
ครับ
สีบ่มีบ่สันเขาว่าซั่นพี่น้อง
อืม แม่นอีเดียบ่ปู
แม่นมาแท้ละสี่
โอ
อื้ม
แต่มันสิมาหลักใดตอนนี้มาหลักร้อยคือสิมาหลักสิบเพื่อขันมาหลักสิบออกสี่หนึ่งเด้อ
ครับ โอ้
ขันมาหลักสิบออกสี่หนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
ครับผม
อืม พยานมาหลักร้อยกับหลักหน่วย
อ่า
อืม
หลักสิบแดนเข้าตัวนี้เขา
อ่าหลักสิบมาขั้นสี่มาหลักสิบคือสี่หนึ่งเลย
ถ้ามา แม่นครับ
เป๊ะเลย
สี่หนึ่งเลยสี่หนึ่งหนึ่งสี่ล่ะ
อ่า
อืมถ้ามาหลักสิบ
อืม
อ่า
สิบเจ็ดก็งามไม่เล็กน่าเรียนอยู่นะ
อ่า
เจ็ด
อืม
เม็ดเดียวสามตัวเม็ดเดียวจริงๆพี่
มันมัน แม่น
ครับผม
น้อง
จับได้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
อ่า
เออเลขที่จับได้
อ่า
เออสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเท่านั้นน่ะ
สี่
เมื่อเมื่อเราจับกลับกลับจับสี่ตัวนี่
อืม อืม
ครับผม
เจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่
ครับ
เออสี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งเท่านั้นบ่ต้องไปจับบ่ได้ตัว พอ
โอ
ถือ้คือถือ
อ่า อันนี้
ก็ว่าแล้วพอจะไหวว่า
เออ
บ่เสียมันบ่เสีย
<laughs> อืม
อ่ะ ก็คือ ผู้
เออจับให้แล้ว
ครับ
อ่า
จับสิบสี่ สิบเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งนั่นจับจับสองตัว
โอ้สามตัวนี่เม็ดเดียวคือเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสี่
โอ้เจ็ดหนึ่งสี่ป่ะครับ
แม่น
หนึ่งสี่
อืม
อืม
อ่า อันนี้มาตามสูตรเนาะปูเนาะ
เอาตามสูตร
อ่า
ถ้ามันมากครับเพื่อเขาสามตัว
ครับผม
โอ้
คันเขาสามตัวแตกเลยพ่อยังไงเจ้า
โอ
เออ้
ครับมีเจ็ดหนึ่งบ่ปู
เออเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่
จักสิไปรีอยู่ไสแล้วที
หนึ่งสี่
ข้อยก็ที่ย้ายวัดซะกันเนี่ยพุ่น
โอ
โอ้ถึกสามตัวเลย
้
ย้ายวัดเลยข้อยได้ย้ายไปอยู่พูนไปอยู่นุศาสตร์
โอ้
โอ้
ก็ย้านพระเจ้านำข่อย
โอ
เออ้
กันถึงนี่ปูสิย้ายวัดนี้เลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยย้ายไปอยู่นุศาสตร์ก่อน
ปาดทั่วปาดทั่ว
ย้ายไปตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักก่อน
อืม
ป้าโทษพี่น้อง
สิไปรี่ก้อนมาเถาะ
เออ
ไปรีก่อนก็แต่เขาป่าเขาดงพุ่น
อืม ครับ
หาเก็บเห็ด
เออ
โอ้สามตัวแตกตัวรอบเมืองแถบกู
เออ
โอ้ย
เออ
มันเคยแตกเด้
เออ
สามหาสองเคยแตกเด้
ครับผม
อ่ะ
อืม
อืมมันแตกเออมันเคยแตกมาหันเด้
เคยดังมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวข่อยบ่ได้เบิ่งซื่อ
อ่ะ
ครับ
อืม
สามห้าสองสามตัวแตกมาแล้ว
จำ มาแล้วเพราะว่าหลักหลักร้อยมันเป็นสามงวดนี้งวดมาให้ก็มาสาม
ครับผม
อืมงวดก่อนก็มาสามเป็นสามหาสอง
ครับ อ่า
อ้าว
มันมาสองงวดได้สาม
เออ
อ่า
บาทมันสิมาสี่บาท
โอ
ครับผม
้
เอาถ้างวดนี้แตกสามตัว
โอ้ย
เอฟซี เตรียมค่าน้ำมันให้ทั้งอ่าแอดมินนะครับที่นำหาปูให้ครับ
เออ
อืม
ไปวิ่งอยู่ไสเตี้ย
เทียบ
สิไปรีอยู่ไส
ถ้ามันสูงมือไป อ่า
สิไปรี่อยู่ป่าซาได
มันเคยแตกไหม
เออมันเคยแต่มันเคยมา
มันเคยมา
ครับผม
บ่แน่บ่แน่
อืม
โอ้แม่นเลยเนาะเจ็ดหนึ่ง
ของบ่นี้บ่แน่บ่แน่
ครับผม
สี่เคยมานำกัน
เลขสิบสี่บ่ออกบ่ออกโดนเลยเด้
เจ็ดหนึ่ง แตะกอนนี่มันเคยแตกคือสี่หนึ่งเจ็ด
อ่าสี่หนึ่งเจ็ด
แม่น
ครับผมอืม
งวดนี้มันเจ็ดหนึ่งสี่มันเคยออก
อ่า
ตัวนี้แหละเขาซาตึมตึมว่า ได้
เออ
เงินล้าน
โอ
อืม้
ครับผมอืม อ่า
เออ
คันแตกคันแตกงวดนี้โอ้ย ก็ก็จะได้เฮ็ดสูตรนี้แล้วบ่นี้ <laughs> บ่นี้สูตรที่บ้าน
เออสูตรนี่คือถิ่มอะไรเลย
บ่คันแตกก็แตกงวดนี้เพราะมันแตกมาสามห้าสองแตกมาแล้ว
ปู
ครับ
เออ ห้าสี่สามแตกมาแล้วมันบ่ค่อยแตกเดี๋ยวโดนๆมันจะมันจะเข้า
สามตัวนี่
แม่นโดนๆเป็นเดือนสองเดือน
ครับ ขันมานี่ปุ๊บนี่มาน้ำกันเลยทั้งสามตัวนี่
แม่น
โอ
อืม
มันกันทั้งสามตัวเล้ยโดนๆเป็นเดือนสองเดือนยังเข้า
ครับผม ครับอืม
อ่ะเอางวดสองงวด
เออ
อืม
เอาสามตัว
อืม
โอ้
นอกกันมีแต่สองตัวบนล่าง
นอกนั้นสองตัว แล้วที่ซื้อแต่คนเล่นบน
ครับ
บนอย่างเดียว
โอ้บนอย่างเดียวแล้วครับ
แม่
เอฟ ซี ครับผมอ้าวลืมไปว่าปู่ซองบนนี่บนอย่างเดียวครับ
อ่า
บน
ไม่มีล่าง
บ่
อืมอืม
ล่างบ่เอา
อ่า
ครับผม
ถือก็คือถือบ่ถือก็ บ่ว่ากันไหมกว่านะ
มันได้หน่อยบ่ปูล่างนี่คือบ่เอา
มันเฮ็ดบ่เป็น
โอ้
เฮ็ดบ่เป็น้
โอ
เฮ็ดได้แต่บน
อืมครับ
เฮ็ดจับ จับหาล็อกมาใส่ไหมจังสิได้ตัวหนึงไหม
โอ้ อืม
มันจะเข้าล็อกนี้เข้าตัวนี้งอล็อกนี้เข้าตัวนี้ถ้ามันเข้าลงกันถึงหาล็อกแปลว่ามางวด
ครับ ครับ อื มโอ้ครับผม
งวดได้ก็สร้างมา
มาเลย
มาแท้เออมาแท้มันเข้าน้ำกันหาล็อก
อืม
โอ้
บ่นี้
ครับ
คือบางหันมันก็เข้าหาล็อกขึ้นมา
โอ้
อ่า
สาม เฮ็ดล็อกนี้มันก็มีสาม
สามหาสองอ่ะนะ
ครับ
แม่นเฮ็ดล็อกนั้นก็มีสาม
โอ
อ่า
มัน้เข้ากันหาล็อก
ครับ
ครับ
หาล็อกเขาจับบ่สามตัวเดียวบัด
ครับ
อ่า
มันสิมาหยังสร้างมันแต่ว่าจับบ่สาม
โอ้ครับผมอืม
แต่ว่างวดนี้ติด
ก็เลยจับเป็นเลขวิ่ง
อืม
ติดสี่เลย
งวดนี้ติดสี่
อืมวิ่งสี่
เอ่อ
วิ่งสี่
บน
แม่นบน
โอ
จะจะจะได้สี่อย่างมูจักแต่ว่าสี่สี่มาแท้
้ ครับผม เออ
อ่า
มาสี่วิ่งสี่ได้เลย
วิ่ง
โอ้
ที่มาถ่ายก่อนคันมันมาสมมุติคันมันมา
สี่เม็ดเดียว
สี่
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ดก็ได้
ครับ
อ่ะ
เออ
อืม
สี่
อืม
เอ่อ เจ็ดหนึ่งก็ได้
โอ
มัน้มันมันมันสิมาจังซี่
ครับผมอืม เออมันที่มาที่แต่ว่าในในในว่าเม็ดเดียวตัวเดียวคือสี่
มา แม่น
เอา เอฟ ซี ครับผม
โอเคตัวเดียวหางเดียว
อ่า
ฟันเลย
โอ้ฟันธงเลยบ่ปู
อันนั้นคือ
ฟันธงเลยไป
คือเลขคำนวณเลขสูตร
อืม
อืม
แต่ว่าเลขมักเดี๋ยวปูที่ได้ยินข่าวว่าแวว
โอ้ยโอ้ยเรียกมาคือบ่งามเลย
ฮะ
เฮ้
เรียกมาบ่งามอ่ะเขามักเลขหามเลขเป๋า
โอ
เอาไปเลขมักตัวโตไปเลยตัวไหนปู
้ อืม
แล้วดิซื้อสามสามไม่ใช่รางวัล
โอ้มา
โอ้อันนี้คือเลขมักนอกเหนือจากตำรา
อืม ข้างล่างเด้
ครับ
อืม
เฮ้
โอ้
ข้างล่างเด้นี่สามสาม
โอ้ข้างล่างนี่สามสามบ่ปู
เออสามสาม
โอ้อันนี้เลขมักส่วนตัว
แมนสิซื้อตัวนี้ละ
โอ
อ่า
บ่บ่ยังสิซื้อตัวนี้
้ โอ้ขั้นซื้อ
อ่า
ล่างนี่ซื้อสามสามเม็ดเดียว
บ่ซื้อ เออแม่นเดียวสามสาม
อ๋อครับผม
อืม
เป็นเลข กับเลขหาบ
อ่ะ
เลขหาบนี่เก้าหาเก้านี่มัก
อืม
อ่ะ
เลขหาบ
เลขมักต่างหาก
อืม ชื่อซื้อสองตัวแล้วถือก็ถือบ่ซื้อหลายซื้อตัวละร้อย
อืม
โอ้ลอยขึ้นลอย
อืม เท่านั้นแหละบ่ลงทุนหลายเมื่อห่างก็ซื้อ เอ่อ เก้าหาสอง
ครับ
อ่ะ
ก็เลยตัดหางหาสอง
โอ้
ถือซ้ำ
ถือซ้ำ
ถึงซ้ำ โอ้
<laughs>
อืม
โอ
เออ้ วันนี้ก็ดีซื้อนี่แหละ
อ่ะ
อืม
ดีซื้อเก้าหาเก้า
โอ้
ก็ดีเออก็ดีตัดหางหาเก้าเก้าหา
อ่ะ
โอ้ครับผม
ครับผม
บนข้างล่างดีซื้อสามสาม
อ่ะ
เออ
เลขมักเลขส่วนตัว
เรียกมากเรียกส่วนตัว
ครับผม
แต่ว่าเลขสูตรก็คือ
เจ็ดหนึ่งสี่
โอ้เอาเลขซ่องบนเนี่ยพี่น้องชุด
อืม ครับ
อืมอย่างนี้ส่วนนี้
นี้
บนเม็ดเดียว
เจ้าของก็มักจะได้สิบสี่
อืม
โอ้ครับผมว่าเอาไว้เบิดเดี๋ยวเนาะปูเนาะ
อ่ะ
อืมเขาจะเขาจะเขาจะซื้อที่ไม่เยอะหรอกจักร้อยเยอะ
อืม ครับผมอืม
อ่ะ
สิบสี่ตัวเดียวนี่
อืม
ซื้อที่ไม่จักร้อยอืม
อืม
เพราะมันมันไปเล่นอันบ่ออกโดนแล้วไหม
เออ ตัวสิบสี่นี่บ่ปู
คนบ่ซื้อเออตะกี้สมัยตะกี้อัน
อืม
ไปตัดอ้อยอยู่หน้าไม่ยสับเนาะ
ครับ
อืม
เพิ่นนั่นแม่เราบอกให้ฟังว่า
อืม
สู้ไปหาบหยังกล้วย หาบกล้วยมาซื้อด้วยเราว่า
เออ
เออ
ไม่ยายสับ
ครับ
สู้ไปซื้อเลขสิบสี่
เออ
ออกสิบสี่ข้างล่างแหม่
ครับผมโอ้
โอ เท่าซับเท่าซับบอก
้ เออ
จำบ่ลืมเลยติปู
เนี่ย จำบ่ลืมเลย
ครับอืม
โอ้เท่านี้
อ่า
เพราะว่าเราคนบ่ใครเต็มมาเลย
ครับ
ผู้เฒ่าอายุเจ็ดสิบแปดสิบ
โอ้ครับ
สู้ไปหาบกล้วยเมื่อยอย่างนั้นนะ
เออ
สู้ไปซื้อเลขสิบสี่
โอ
ออกของเราอีดีไหม
้ ครับผม
ออกสิบสี่ลากไหม
โอ้ อืมอ้าวโศกมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
ว่าจะเมนิกี้กัน
อืม